Hello, my name is Nut. สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมนัทนะครับ ก็ผมได้ทำการอธิบายเกี่ยวกับ Adobe Photoshop นะครับ เทคนิคต่างๆนะครับผม ในการทำเส้นโค้งนะฮะ แล้วก็ในการทำตัวหนังสือให้เป็นตามแนวเส้นโค้งนะครับ วันนี้ก็ผมก็มีทิปเล็กๆ อีกนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับตัวหนังสือหรือตัวอักษรเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การใส่กรอบให้กับตัวอักษร การใส่ขอบให้กับตัวอักษรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับ ตัวอักษรแบบไหน กรอบแบบไหน ก็เช่นตัวนี้ครับ นี่ฮะ จะเป็นตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีกรอบขาวๆนะครับ กรอบนี้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นนี้ก็ได้ นะครับ สังเกตฮะ มีกรอบ รอบๆตัวอักษรครับ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว ก็ว่ากันไปนะฮะ รวมถึงอาจจะให้มีกรอบหรือว่ามีขอบรอบๆรูปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเทคนิคอย่างนี้เนี่ยเขามี วิธีการทำยังไงนะครับ ไม่ยากครับ แป๊บเดียวครับคลิปนี้ <laughs> เริ่มกันเลยครับ อย่างแรกก็ เปิด Adobe Photoshop ก่อนเลยครับผม รอกันไปนะครับ ก็สร้างไฟล์ครับ ปกติครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นขนาดเดิมครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับ background โอเคครับ สร้างแล้วนะครับ โอเค ขอโทษครับ เดี๋ยวขอเทสี background นิดนึง เดี๋ยวทุกคนจะมองไม่ชัดกัน นะครับ ก็เอาเป็นสีอะไรดีเนาะ สีขาวดีกว่า ง่ายดี ปึ้ง หรือว่าสีชมพูดีกว่าครับ ช่วงนี้ เป็นคนขาดความรักครับ ก็อยากจะได้สีชมพูมาเติมบ้างฮะ นี่ครับเติมแล้วครับ แต่เติมไปก็ไม่ได้ช่วยความรักดีขึ้น <laughs> โอเคครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ <coughs> เมื่อเราได้พื้นหลังแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราสร้างตัวอักษรที่เราต้องการที่เราจะให้มีขอบขึ้นมานะครับ นี่ครับ คลิกที่ตัว T นะครับ เพื่อเป็นการสร้างตัวอักษร นะครับ แล้วก็แดกเมาส์ลากขึ้นไป แล้วพิมพ์เลยครับ การสร้างตัวอักษรคำว่าอะไรดีนะครับ ผมขอเป็นตัวอักษรสีดำแล้วกัน เลือกที่ตัวนี้ครับ เลือกสีได้ นะฮะ Adobe Shop Technique by นะฮะ Adobe Photoshop Technique นะครับ Photoshop ไม่เอาดีกว่า Tips โอเค นี่ครับ ก็เพิ่มไปนิดหนึ่งนะฮะ by ผมครับ NUTDECH NUTDECH ครับ ก็ใช้ฟอนต์เล็กๆนิดนึงนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็เรามาแต่งตัวอักษรก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ครับแนะนำเกี่ยวกับตัวอักษรนิดนึง ตัวนี้เป็นฟอนต์นะครับ สามารถเลือกฟอนต์ไหนก็ได้นะครับ ตามใจชอบง่ายๆนะครับ สมมติผมเลือกเป็นอะไรดี เอาฟอนต์อะไรดีที่โหลดมาใหม่เล่นๆ อาราบิก้า นี่ไง น่ารักน่ารักหน่อย แต่ดูไม่เท่เลยนะครับ ก็ขอเป็นเหมือนเดิมแล้วกัน Jasmine ก็ได้ Jasmine อยู่ไหน Jasmine UPC โอเค นี่ก็ เลือกนะครับว่าจะเป็นตัวหนาตัวเอียง หรือว่า หนาและเอียงนะครับ ผมเลือกเป็นตัวหนาแล้วกัน ยังไงก็ถ้าเป็นโลโก้หรือว่า เป็นหัวเรื่องเนี่ยยังไงก็ขอให้แนะนำว่าใช้ให้เป็นตัวหนานะครับ เพราะว่าตัวหนานี้จะเป็นการ สื่อถึงภาพลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะออกแบบให้องค์กรหรือว่าให้อะไรก็ช่างนะครับ ตัวหนานี่แหละครับ มันจะเป็นการเขาเรียกว่า clear presentation <laughs> คือการ สื่อสารการนำเสนอที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะถูกบ่งบอกด้วยตัวหนานะครับ ส่วนขนาดเนี่ย ก็เช่นเดียวกันครับ ก็เลือกไป ผมจะ 12 เลยแล้วกัน โอเคครับ ก็เป็นตัวสีดำนี่แหละ ครับ ส่วนไอ้ by date นี่ก็ไว้เล็กๆแล้วกันฮะไม่ซีเรียส <laughs> นะครับ ต่อไปคือสิ่งที่สำคัญแล้วนะครับ ก็คือเรื่อง การใส่กรอบให้ตัวหนังสือเหล่านี้ จะใส่ยังไง ไม่ยากเลยครับ เมนูนี้ครับง่ายๆ <coughs> ครับ คลิกเลือก layer ที่เราต้องการที่จะสร้างกรอบให้มันนะครับ ก็เช่นผมเลือก layer นี้ ตัวนี้ครับ ตัว Adobe Photoshop นะครับ เป็น layer นี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปคลิกตรงนี้ครับ ตรงเลข fx เนี่ยนะครับ ตรงคำว่า add a layer style สัญลักษณ์จะเป็น fx นะครับ คลิกขึ้นมา แล้วเลือกคำว่า stroke ปั๊บนะ เห็นไหมฮะ เริ่มเปลี่ยนกรอบแล้วฮะ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆในกรอบนะครับ ก็อธิบายที่ต้องใช้งานบ่อยๆแล้วกันนะครับ ไซส์เนี่ย เป็นความใหญ่ของกรอบนะฮะ สังเกตดูฮะยิ่งเพิ่มขนาดกรอบยิ่งใหญ่มองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน ตรง color เนี่ยคือเป็นสีของกรอบข้างนอกนะครับ ไม่ใช่สีตัวอักษรนะครับ จะเป็นสีที่กรอบของล้อมรอบตัวอักษรนะครับ ให้เป็นสีขาว เห็นไหมฮะ สีขาวมาแล้ว แต่นี่คือไซส์มันยังเป็น1พิกเซลก็คือมันยังเล็กอยู่นะครับ ปกติจะเป็น3นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาหรืออาจจะเป็น5อาจจะเป็น7นะครับ ยิ่งขยายใหญ่ยิ่งแต่เห็นไหมฮะยิ่งเลอะเทอะครับ ก็ควรจะใช้ให้พอดีนะครับ ก็อย่างนี้ผมใช้สัก5แล้วกัน 5ก็หนาไปฮะ เอาสัก3 4นะครับ หล่อหน่อย4นะครับ นะฮะส่วน position นะครับ จะเป็นตำแหน่งของกรอบนะครับ outside ก็คือรอบๆตัวหนังสือนะครับ ส่วน inside ก็คือเป็นข้างในนะครับ คือมันไม่ใช่กรอบอะไม่รู้จะทำไปทำไม ไม่เท่เลย ส่วน center ก็จะเป็นอยู่ตรงกลางของตัวหนังสือ จริงๆก็มันก็ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยเคลียร์ ก็เป็น outside จะสวยกว่านะครับ ส่วน blend mode ก็ไปตั้งค่ากันเราเองครับรายละเอียดเยอะไปหน่อย <laughs> ก็มาดูที่ opacity นะครับ opacity คือความโปร่งแสง จำไม่ได้ว่า opacity กับ transparency ต่างกันยังไงจะมีอันหนึ่งโปร่งแสงโปร่งใส เอาเรียกว่าผมสั้นๆเรียกว่าความโปร่งแล้วกันนะครับ ความโปร่ง ก็ยิ่ง น้อยๆเนี่ย มันยิ่งโปร่งน้อย คือโปร่งน้อยนี่คือว่า สีข้างหลังเนี่ย สีที่เป็นสีชมพูเนี่ย มันจะสามารถทะลุผ่านกรอบของเรามาได้ นะครับ นะฮะยิ่งเยอะๆปุ๊บ นะฮะนี่ฮะก็ยิ่งจะชัดขึ้น เอาเป็นว่า ง่ายๆแล้วกัน นะฮะสรุปว่าผมก็จะไม่รู้นิยามอะไรผมจำไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเคยเรียนมาอยู่สมัยก่อน เอาเป็นว่ายิ่งเยอะครับ กรอบมันยิ่งชัดขึ้นแล้วกัน ขออภัยด้วยถ้าอธิบายตรงเมื่อสักครู่ผิด <laughs> ก็เอาเป็นว่ายิ่งเยอะกรอบมันยิ่งชัดนะครับ ยิ่งน้อยกรอบมันยิ่งลางหายตามไปเห็นไหมครับ ยิ่งจางยิ่งน้อย opacity ยิ่งน้อยยิ่งจาง นะครับ ยิ่งเยอะกรอบยิ่งชัด นะครับ ไม่รู้เรียกว่าความโปร่งความ ทึบหรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ขออภัยครับ <laughs> แล้วก็ส่วน fill color ก็ที่บอกไปแล้วนะครับ คือกรอบของ ตัวอักษรนะครับ ที่เราจะกำหนดให้ นะครับ ส่วนถ้าเป็นเลือกเป็น gradient ตรงนี้ตรง fill type มันจะเป็นการไล่สีนะครับ เป็นเงาเงาสังเกตไหมฮะ นะฮะ ส่วนถ้าเป็น pattern เนี่ยก็จะเป็นการ เลือกรูปแบบว่ากรอบที่เป็นมันเป็น texture ของมันอยู่แล้ว เป็นรูปแบบของมันอยู่แล้วนะฮะก็จะได้ลายนั้นนะครับ แต่ไม่เท่ครับ ไม่เฟี้ยว ขอแบบ color นี่ฮะเติมเอาสีขาวดีกว่า สวยกว่าเยอะครับ ดูเรียบร้อยดีนะครับ นะฮะ จากนี้ก็มีเอฟเฟกต์ข้างๆอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ ไว้เดี๋ยวผมขอไว้อธิบายวันหลังแล้วกัน นะครับ ตรงนี้นี่แหละก็พอละ นะฮะโอเค นี่ได้ตัวใหญ่มาแล้วครับ ตัวหลักนะครับ แล้วก็ต่อไปผมมาไอ้คำว่า by NUTDECH บ้าง จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ แต่ผมใส่เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง คลิกที่เหมือนเช่นเคยครับ layer ที่ต้องการทำนะครับ ก็ fx ตรง add layer style นะครับ แล้วก็ stroke นะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเดิมครับ ใส่สีก่อนเลยกรอบสีฟ้าก็ได้ สีอะไรไง สีขาวก็ได้ นะฮะ เห็นไหมฮะ ใส่กรอบขึ้นมา อันนี้ผมยังไม่เด็ดมาก ผมจะเอาแค่3พิกเซลแล้วกัน นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนกรอบนิดนึง ถ้าเกิดสมมติไม่พอใจกรอบสีกรอบเดิมๆเนี่ยที่เป็นสีขาวแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ก็ไปคลิกที่ layer เดิมครับ ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ ไอ้ตรง fx นี่ครับ แล้วก็ stroke เหมือนเดิมครับ แล้วก็แก้เลยครับ เลือกสีครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ได้เลยตามใจชอบ นะฮะ นะผมขอเป็นสีบ้าง นะฮะ นะฮะ ขอเปลี่ยน background นิดนึงสีชมพูรู้สึกมันเจ็บปวดใจเหลือเกิน นะฮะ สีขาวเนี่ยดีละ <laughs> ชัดดี นะครับ ก็ทีนี้เนี่ย ผมขอขนาดใหญ่ไปขอเล็กๆแล้วกัน cropping ทิ้งไว้ก่อน โอเคครับ ทีนี้เนี่ยกรอบสีขาวถ้า background เป็นสีขาวกรอบสีขาวก็มองไม่ค่อยเห็นแหละ <laughs> ผมก็ ขอเปลี่ยนสีตัวNUTDECHบ้างนะฮะ ให้มันเห็นชัดขึ้นมานิดนึง เลือกกรอบสีได้ตามใจชอบเลยเห็นไหมไม่ยากไม่ยากเลยนิดเดียว ขนมขนม นะฮะ ขนมขนมมากนะฮะ คนทำได้ขนมฮะ สบายสบายนะครับไม่ซีเรียสครับเรื่องพวกนี้มัน ไม่ได้อยู่ที่การจำครับมันอยู่ที่ว่า เราฝึกมันบ่อยแค่ไหนถ้าเราฝึกยิ่งบ่อยมากเนี่ยมันก็ มันจำได้อะเหมือนกับเวลาคุณพิมพ์ดีดอะนะคุณไม่ต้องคิดก่อนเลยมือคุณเห็นมือคุณไปเองเลย เห็นไหม โอเคนะเนี่ยเริ่มก็โอเคแล้วพอใช้ได้แล้วแหละไม่ซีเรียสละฮะจัดให้ตรงนิดนึง นะฮะแค่นี้นะฮะก็ได้ตัวหนังสือที่มีกรอบละแต่ถามว่า ถ้าอยากใส่กรอบให้รูปภาพล่ะทำได้ไหม ทำได้ครับ เช่นว่า เนี่ยผมหารูปภาพก่อน เอารูปไหนดี รูปไหนดี ขอเช็คก่อน เอารูปใครดี คนรูปเอารูปใครโอ้โหแต่ละรูปน่ากลัวทั้งนั้น โลโก้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นคนมากไปกว่านี้ นี่ฮะ สมมติเนี่ยผมหารูปที่มัน เนี่ยง่าย รูปนี้ก็ได้ นะ ถ้าไม่สวยก็ไม่ว่ากันนะ Copy image นะครับ ก็ว่า เวละ เอาใหม่ เอา มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินจริงด้วย ขออภัย ที่ทำให้ทุกท่านเสียเวลา นะครับ <laughs> นิดนึง นะฮะ โอเค โอเค กรอบรูปมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ จริงๆมันก็ไม่ work หรอก <laughs> ไม่ค่อยอยากจะเอามาใส่เท่าไหร่ ครับ เอารูปอื่นแล้วกัน <laughs> ขออภัย ขออภัย รูปที่มันเท่ๆกว่านี้นิดนึง ขออภัยที่ทำให้เสียเวลาครับท่าน เอารูปนี้ โอเค ง่ายๆ นะครับ นี่เลย สบาย easy easy เลย ขวา copy image วางซะ นี่เลยครับ นี่ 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 เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ขอจัดนิดนึงนะครับ ให้มัน ดูไม่น่าเกลียดเหมือนกัน นะครับ ก็นี่ฮะ นี่ฮะ โอเคฮะ โอเค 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 ทีนี้เวลาใส่กรอบตรงนี้เนี่ย ใส่ยังไง ใส่กรอบนี่ผมหมายถึงว่าใส่กรอบตัวหนังสือทุกคนใส่ไปแล้วนะ นี่ไง เมื่อกี้ Adobe Photoshop Tips กับ by NUTDECH ต่อไปเรามาใส่กรอบรูปตรงนี้บ้าง ดูซิว่ามันใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ เหมือนเดิมครับ ไปคลิกที่ layer ที่เป็นรูปนะครับ นี่ครับ layer นี้ที่มาใหม่เมื่อกี้ กดที่เดิม FX Stroke ภาพ เห็นไหมฮะ ตั้ง 3 พิกเซล เห็นไหมกรอบขึ้นมาแล้ว 6 9 69 ใหญ่ไป 9 เห็นไหมฮะ ใหญ่ ใหญ่เกินแค่ 5 นะ 3 เห็นไหมครับ ก็ดูเฟี้ยวไปแบบนะครับ ดูน่าเชื่อถือ ยิ่ง opacity น้อยๆ มันยิ่งจาง เห็นไหมฮะ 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 เห็นไหม เขาเรียกว่า น่าจะแปลว่าความทึบแสงนะ ขออภัยด้วย <laughs> ถ้าผิด แล้วก็ แค่เนี้ย นะ ผมทำแค่เนี้ย ก็ได้กรอบมาหมดละ จบครับ มันยากตรงไหน เห็นไหมฮะ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็ทิปเล็กๆทิปเนี้ยนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันก็คือ เราเอา layer ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือตัวหนังสือเนี่ย ก็ไปคลิกที่ layer นั้นที่เราต้องการอยากให้มีกรอบนะครับ แล้วก็ไปที่ FX แล้วก็ไปที่ Stroke แล้วก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์หรือว่าเป็นสี หรือว่าเป็นความ ทึบแสง จะให้ทึบมากแค่ไหนของ opacity นะครับ โอเค แค่นี้เราก็ได้ชิ้นงานชิ้นหนึ่งแล้วง่ายๆนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวหนังสือแล้วก็รูปภาพของคุณได้มากขึ้นนะครับ ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ผมขออภัยด้วยครับที่ทำเสียเวลานะฮะตอนหารูปครับ ก็วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับหลับฝันดีกันทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Adobe Photoshop ครับ วันหลังผมจะมาแนะนำอีกนะครับ วันนี้ครับผมนัทครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน